ตัวนี้นะคะเป็นสายพาน timing สายพานราวลิ้นนะคะ สายพานราวลิ้นของมิตซู CYCLONE นะคะ L200 นะคะ L300 Pajero นะคะ เดี๋ยวเราจะถ่ายภาพตรงนี้ให้นะคะ ถ่ายภาพนิ่งลงไว้ให้ด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาแกะดูกันค่ะ ก็ เขาจะมีสติกเกอร์นะคะ แล้วก็ โอเค ของคอนนิเทคนะคะ สำหรับกล่องนี้เขาจะมีให้ค่ะ บางกล่องเขาไม่มีให้นะคะ ตัวนี้ก็จะยาวอย่างนี้เลย โอเคนะคะ เรามาดูกันค่ะ หน้ากว้างนะคะ ตัวนี้ จะฟันเฟืองเขาจะ163ฟันเฟืองนะคะ ฟันเฟืองตรงนี้นะคะ นับไปนะคะจะได้163ฟันเฟืองนะคะ ฟันเฟืองนี้เขาจะเท่ากันกับมิตซูสตาร์ด้านะคะ แต่ว่า ลักษณะของฟันเฟืองเขาจะไม่เหมือนกันนะคะ โอเค163ฟันเฟือง แล้วก็หน้ากว้างนะคะ หน้ากว้างจะอยู่ที่25 มิลนะคะ ความยาวค่ะ เดี๋ยวเรามาวัดความยาวให้นะคะ ความยาวเราจะเริ่มวัดตั้งแต่ตรงนี้เลยนะคะ ความยาวจะอยู่ที่155เซนติเมตรนะคะสำหรับสายพานราวลิ้นมิตซู CYCLONE นะคะ